สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ พบกับครูนาเช่นเคยกับรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้นะคะเราเรียนในบทที่ 6 แผนภูมิรูปภาพในเรื่องของการอ่านแผนภูมิรูปภาพอย่างง่าย นักเรียนสังเกตไหมคะว่าในรูปภาพนะคะ มีรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนมีรูปผลไม้ ได้แก่อะไรบ้างคะ สตรอเบอรี่ มังคุด ส้ม และแอปเปิลและนักเรียนรู้ไหมคะว่าเราสามารถนับด้วยวิธีไหนบ้างคะว่าผลไม้แต่ละชนิดมีกี่ผล ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกงั้นเราไปดูกันเลยนะคะ วิธีที่1นะคะ นับจำนวนผลไม้ทีละชนิดก่อนอื่นนะคะ ครูจะนับสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ นักเรียนคิดว่าสตรอเบอรี่มีกี่ผลคะ งั้นเรามาช่วยครูนับพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ใช่แล้วค่ะนักเรียน มีสตรอเบอรี่ทั้งหมด 8 ผล แล้วมังคุดล่ะคะนักเรียน มีกี่ผลเอ่ย นักเรียนรู้ไหมคะ งั้นเรามานับพร้อมๆกับคุณครูนะคะ 1 2 3 4 5 6 ใช่แล้วค่ะนักเรียน มังคุดมีทั้งหมด 6 ผลนั่นเองค่ะ ต่อไปส้ม นักเรียนรู้ไหมคะว่าส้มมีกี่ผล นับพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 4 ใช่แล้วค่ะ ส้มมีทั้งหมด 4 ผล ต่อไปสุดท้าย แอปเปิ้ล นักเรียนคิดว่าแอปเปิ้ลมีกี่ผลคะ เรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 ใช่แล้วค่ะนักเรียน แอปเปิลมีทั้งหมด 3 ผล ต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีที่2นะคะ ก็คือครูเนี่ยจะนับโดยการจัดกลุ่มผลไม้แยกตามชนิดนะคะ แล้วก็นับครูแยกสตรอเบอรี่ ส้ม มังคุด แอปเปิลนะคะ เดี๋ยวเรามานับสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ ว่ามีกี่ผล 1 2 3 4 5 6 7 8 ใช่แล้วค่ะ สตรอเบอรี่มีทั้งหมด 8 ผล ส้มล่ะคะ 1 2 3 4 ส้มมีทั้งหมด 4 ผล มังคุด 1 2 3 4 5 6 มังคุดมีทั้งหมด 6 ผล แอปเปิ้ล 1 2 3 ใช่แล้วค่ะแอปเปิลมีทั้งหมด3ผล ต่อไปนะคะเรามาดูนะคะ ครูจะนำผลไม้ที่ครูแยกนะคะมาใส่ในแผนภูมินะคะเราจะเรียกว่าแผนภูมิรูปภาพนะคะอันนี้แผนภูมินะคะก็ต้องมีชื่อแผนภูมินะคะโดยชื่อแผนภูมิรูปนี้ก็จะเป็นชื่อว่าจำนวนผลไม้ที่แม่ปลูกในสวน แผนภูมิรูปภาพเป็นแผนภูมินะคะที่ใช้แสดงจำนวนของสิ่งต่างๆในรูปนี้ก็คือแสดงจำนวนของผลไม้นั่นเองนะคะนักเรียนต่อไปนะคะเรามาดูนะคะว่าแผนภูมิรูปภาพนี้แสดงจำนวนผลไม้ที่แม่ปลูกในสวนนะคะได้ดังนี้ ส้ม4ผล แอปเปิ้ล3ผลมังคุด6ผลและสตรอเบอรี่8ผลนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูนะคะจำนวนผลไม้ที่แม่ปลูกในสวนนะคะจากแผนภูมินี้นะคะเราสามารถที่จะ ตอบคำถามได้ดังนี้นะคะ 1. จำนวนผลไม้ชนิดใดมากที่สุดนักเรียนคิดว่า อะไรคะจำนวนผลไม้อะไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะข้อ 2 จำนวนผลไม้ชนิดใดน้อยที่สุด อะไรคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไหนใครตอบแอปเปิลบ้างคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนถูกต้องแอปเปิลนั่นเองค่ะต่อไปข้อ 3 จำนวนมังคุดมากกว่าจำนวนส้มกี่ผล มังคุด มี กี่ผลคะ6ผล ส้มมี4ผลนะคะเราดูนะคะในแผนภูมินะคะว่า มังคุดเนี่ยมีมากกว่า ส้มเนี่ย1 2ใช่แล้วค่ะนักเรียนดังนั้นเราสามารถตอบได้ว่าจำนวนมังคุดมากกว่าจำนวนส้ม2ผลต่อไปข้อ 4 จำนวนมังคุดมากกว่าจำนวนแอปเปิลกี่ผลจำนวนมังคุดมีทั้งหมด6ผลจำนวนแอปเปิลมีทั้งหมด3ผลนะคะเราก็ดูนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือเท่ากันแล้วส่วนที่เหลือล่ะคะก็คือเป็นจำนวนที่มังคุดมากกว่าจำนวนแอปเปิลนั่นเองนะคะนักเรียนเรามานับกันนะคะ1 2 3ใช่แล้วค่ะนักเรียนดังนั้นจำนวนมังคุดมากกว่าจำนวนแอปเปิลอยู่3ผลนั่นเองค่ะ นักเรียนนะคะสังเกตนะคะว่าแผนภูมิรูปภาพนะคะก็จะเป็นแผนภูมิที่จะต้องมีชื่อแผนภูมิแล้วก็แผนภูมินะคะก็จะแสดงจำนวนสิ่งของต่างๆนั่นเองค่ะต่อไปเรามาดูภาระงานในวันนี้นะคะนักเรียนให้นักเรียนทำนะคะแบบฝึกหัดลงในหนังสือเรียนแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะหน้า159 160และ161นะคะนักเรียนสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย